บ สวัสดีครับ ของวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สวัสดีนะครับ นะครับ เจอกันอีกครั้งนะ คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ หรือ สองพัน สองพัน ยี่สิบ นะครับ ทักทายกันนะครับ ทักทายกันนะ น้องตักกี้อยู่ไหมครับ ขอให้เจริญรัวนะครับ ท่านใดอยู่ขอให้เจริญรัวนะครับ ยี่สิบสี่ คือชีวิตน้องแตงวันเสาร์ ยี่สิบสอง สี่แปด นะครับ สิบ นะครับ ถ้าจบมสามไปเรียนต่อมสี่สายอาชีพจะไปรอดไหม สตาร์ ดีงามมาก ไปเถอะ ถ้าหนูจะเรียนต่อ จริงๆ ถ้าพึ่งสตาร์ไปได้ทุกสายแหละ แต่ถ้าหนูชอบสายอาชีพหนูก็ไปได้นะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ไพ่อยากบอกอะไรแม่สนิมสร้อยนะครับ ไพ่บอกว่าระวังสิ่งที่หนูคิดและคาดหวังไว้จะผิดหวังบางเรื่อง เน้นเรื่องของความรัก ระวังอาจจะไม่แฮปปี้นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ วันอาทิตย์ถ้าจบพระจอมเกล้าเหนือจากกล โอ้ย ดีมากเลยจับกล จริงๆแล้วนะ ถ้าใครมาเนี่ย ถ้าใครมาทันอยากให้เรียนแมคคาทรอนิกส์จังเลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ คือเพื่อนของของครูพัฒน์เนี่ย เป็นครูสอน อ่าคนหนึงเป็นครูสอนอยู่ที่ ราชมงคลโคราชหนึ่งคน เป็นครูสอนที่วิทยาลัยครูไอสมิธอีกหนึ่งคน อาจารย์คอร์สสอนเรื่อง อ่า สอนวิชายากมาก สอนเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ภาค controller ส่วนมีครูมีอาจารย์ผู้หญิงที่เป็นเป็นเพื่อนหมอพัฒน์ชื่อครูน้อยหนา สอนเรื่องแมคคาทรอนิกส์นะครับ อยู่ที่ อยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคพิมาย ถ้าจะไม่ผิดนะนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ เพื่อนหมอพัฒน์เป็นครูบาอาจารย์เยอะนะครับนะครับนะครับตักกี้อยู่ใช่ไหมตักกี้นะครับนะครับตักกี้ว่าความรักโสดค่ะ จะ ไม่คนดีจะมีคนดีๆเข้ามาไหม หรือคนเก่าจะกลับมาให้ขึ้น The Fool นะครับ ช่วงมีโอกาสนะครับหนึ่งมีโอกาสเป็นโสด หรือเคว้งคว้างหรืออิสระกับชีวิตได้ในช่วงหนึ่งสองถ้าคนที่เข้ามาต้องดูเขาหน่อยนะครับว่าเขาค้าเพชรพลอยอัญมณีหรือเป็นเจ้าของผับบาร์หรือเขามาเสนอที่จะเปิดร้านเสริมสวยร้านอะไรให้เราไหมถ้าถ้าสิ่งที่พูดมาไม่เกี่ยวข้องระวังเจอพวกประเภทแบบเพย์บอยเข้ามาในชีวิตในช่วงระยะนี้ด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ส่วนคนเก่านะครับก็ต้องดูถ้ามันเผื่อมันมาสงเงาะเซแงะ มันมีโอกาสเหมือนกันนะนะมันอาจจะมีโอกาสสงเงาะเซแงะก็ต้องดูมันว่ามันนั้นน่ะ จะดีกับเราชัดเจนขนาดไหนเพราะให้ขึ้นพระสังฆราชนะครับมันอาจจะได้ข่าวมันเป็นระยะระยะนะครับไม่ใช่สุราเป็นระยะระยะนะนะครับอ่ะมาต่อนะครับวลินทิลานะครับวันเสาร์นะครับสี่แปดนะลูกนะครับตั้งนะครับลูกหนูเอาที่หนูชอบนะครับนะครับแม่สนิมนะครับขอบคุณครับหมอพัฒอาครับนะครับอืม สิริพักษ์แชร์แล้วนะครับมาตูอายุสิบเก้าปีจะได้กลับไปคบกับผู้ชายที่ชื่อมายไหมหนูวันเดือนปีเกิดหนูไม่ให้มาหญิงรักหญิงใช่ไหมลูกหนูครับประเด็นมันอยู่อย่างเงี้ยพอถ้วยขึ้นสามถ้วยหลากหลายเนี่ยหนึ่งหนูจะคบหนูอาจจะมีผัวเป็นผู้ชายอนาคตข้างหน้าก็ได้สองหนูอาจจะมีโอกาสที่กลับไปเป็นมิตรกับคนที่ชื่อมาก็ได้สามหนูอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาก็ได้เพราะมันสามถ้วยไปที่สามลักษณะเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ หนูจะรักใครชอบใครเป็นสิทธิ์ของหนูแต่หนูอย่าไปทิ้งอนาคตไว้แค่ความรักอย่างเดียวเพราะชื่อหนูอ่ะหนูไม่ให้วันเดือนปีเกิดมาแต่โปรไฟล์หนูก็ไม่ชัดเจนมันก็หมายความว่าหนูต้องพุ่งเป้าหมายไปที่การเรียนและการกระทำหนูคะปรับ Facebook สาธารณะหน่อย ปรับ Facebook ตัวเองเป็นสาธารณะแล้วกดแชร์ออกไปหน่อยนะคะนะคะนะคะนะครับนะครับแล้วแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะคะอย่าลืมไปกดติดตาม subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube ที่หมอภัทรยิปซีโคราชอย่าลืมไปกดไข่ปลาที่เพจหมอภัทรยิปซีโคราชด้วยนะคะกดถูกใจแล้วก็กดไข่ปลาสามปุ่มนะครับแล้วก็ติ๊กถูกใจอ่าติ๊กตุ๊กติ๊กตุกติดตามที่ซ้ายมือแล้วติ๊กขวามือสองปุ่มปุ่มล่างกับปุ่มบนด้วยนะคะนะครับทุกคนเหมือนกันนะคะ นะคะ อ่านะ กฎจพรแซ่ตั้งนะครับป๊อปนะวันจันทร์ที่ศูนย์สี่ สิบเอ็ด สามเก้าปีชวดแฟนที่ชื่ออิดจะกลับมาไหมคะ เอ่อให้ดูภายในสามเดือนนี้นะนับจากวันนี้ไปนะครับว่าได้ข่าวข่าวไหมแต่ถ้าเขาวนเวียนอะไรมาต้องดูด้วยเขาว่านอกจากนั้นแล้วเขาทำดีกับเรามากๆไหมไพ่ขึ้นสิบเหรียญไปได้สองอย่างไงหนึ่งเขาอาจจะกลับมาสองหรือเราจะมีข่าวดีความโชคดีบางสิ่งอย่างเข้ามานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ อ่ามาต่อนะกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ ท่านที่อยู่นิยมดวงนะครับก็กดไลค์กดแชร์ไปได้อย่าลืมกดติดตามหมอภัทรยิปซีโคราชนะผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดแล้วนะครับเพราะว่าสุขภาพผมไม่ค่อยดีนะครับร่วมด้วยช่วยกันบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เจ็ด หก แปด แปดนะอ่าเบอร์พร้อมเพย์ขออนุญาตนิดนึงนะครับเสียงลูกสาวขึ้นมา มาแล้วลูกสาวมาแล้วลูกสาว ว้าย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  เอาลูกสาวมาโชว์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสิลูกสวัสดีสิลูกสวัสดีลูกสวัสดีหน่อยเร็วหนูลืมตาเดี๋ยวไฟมันแสบตาหนูลืมตาสิคะ อ่ามาลิคะมาลิคะมาลิคนสวย มาลิคนสวยหนูลืมตาสิลูก มาลิคนสวยลืมตา นี่นี่นี่เนี่ยอันนี้ชื่อมาลินะครับแล้วลูกของมะนาวมะนาวเป็นแม่สามสีแม่เป็นสกอตติชพ่อเป็นบริติชนะพ่อเขานี้อยู่เมืองนอกแล้วนะพ่อพ่อน่ารักมากนะพ่อแพงมากพ่อตัวหนึ่งครึ่งแสนนะหกหมื่นกว่าบาทนะหกหมื่นกว่าบาทนะลูกออกมาก็เป็นตัวนี้นะครับทำหมันแล้วชื่อน้องมาลินะครับมีแมวไทยหลายตัวแต่แมวไทยจับยากมากทำหมันแล้วยังจับยากเลยนะครับมีเลี้ยงผมไม่ได้ชอบแมวเลยแต่ชีวิตนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมต้องอยู่กับแมวนะครับสิบสองตัวนะครับหมาอีกสี่ตัวท่านใดที่สนใจร่วมบริจาคช่วยค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องแมวขอบคุณมากนะครับนะศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะครับน่ารักไหม ยิ้มยิ้มยิ้มอ่ะไปลูกไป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 อ่า อ่ามาต่อนะครับอ่า นะครับยี่สิบสี่คือชีวิตแชร์แล้วยานะครับยาครับยี่สิบหกวันเสาร์ปีละการาศีกันควรลาออกจากงานมาทำธุรกิจส่วนตัวดีกับครอบครัวดีไหม ทำสองอย่างพร้อมกันได้ไหมครับ ช่วงนี้ต้องดูว่าธุรกิจมันไปได้สวยไหมแล้วมันมีการขับเคลื่อนไหมมันก็ทำได้นะแต่คราวนี้งานผมคิดว่างานประจำเราพอทำสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยถ้างานประจำเงินเดือนสูงก็ทำไปก่อนนะไพ่ขึ้นเนี่ยมันทำไมผมไม่ตอบชัดเจนอย่างเงี้ยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง มันมันมันเป็นครึ่งบวกครึ่งนะมันมีข้อดีและข้อเสีย มันมีข้อดีข้อเสีย แต่ถ้างานประจำมันดีอยู่แล้ว ผมบอกว่าชะลอชะลอไปก่อน เราอาจจะหาคนที่มั่นใจหรือคนที่ชัดเจนหรือ หรือเราอาจจะช่วยกันประคองกันกับไองานนี้ไปก่อน ช่วยเหลือเราได้เป็นเบื้องหลัง background ก่อน เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องลาออกประจำอ่าให้งานให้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 ทางบ้านเนี่ยเขาทำเราได้แต่ว่าเราเป็นเบื้องหลังรู้ทำการตลาดในเรื่องของออนไลน์ก็ยังได้เพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมนะ ช่วงนี้ผมไม่อยากให้ค่อยใครลาออกนะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเติมเต็มแล้วก็แล้วแต่เรานะครับเพราะไพ่ขึ้นมาตรงนี้ Queen of Cup เนี่ยอยู่ที่การตัดสินใจของเรานะครับ แต่ถ้าเป็นผมผมบอกว่าทำไปก่อน งานประจำทำไปก่อนนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับกดนะครับนะกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับ อย่าลืมนะน้องบุ๊กถ้าอยากประสบความสำเร็จนะครับ ไปดูหลักการของครูนิดหน่อย Office Max นะครับ ไปดูหลักการของครูนิดหน่อย Office Max นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับอ่านะครับเมียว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 นะครับศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะครับร่วมด้วยช่วยกันบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวเมีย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 วนะครับน้องมะลิเมียวมะลิขามะลิหนูยิ้มหน่อยลูกผมมีหมาปลอมหลายตัวสวยมากเลยทำไมลูกทำไมลูกกลางคืนเราไม่นอนนะเราอ่ะกลางคืนเราไม่นอนนะกลางคืนเราไม่นอนนะตอนนี้ชื่อน้องมะลิครับกลางคืนเขาจะไม่นอนนะเขาจะเอ่อเขาจะแกล้งผมตลอดนะตอนนี้นะครับ ดีว่าผมเป็นคนที่นอนเช้านะนะตาเอตาเอตัวเอตาเอตาเอตาเอ <laughs> อ่าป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 ่าอ่ะมาต่อแชร์ให้ครูพัฒน์หน่อยนะครับ อย่าลืมไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel โคราชนะครับ ที่สำคัญนะครับมีเพจนะครับเพจดูดวงนะครับของลูกสาวนะครับ ชื่ออมยิ้มทาร์ดไดอารี่ไปกดติดตามได้ด้วยนะครับ กดติดตามเพจผมหรือเพจอมยิ้มทาร์ดไดอารี่ต้องไปกดถูกใจแล้วก็กดไข่ปลาสามปุ่ม พอไปกดไข่ปลาสามปุ่มเสร็จแล้ว ท่านกดติ๊กซ้ายหนึ่งครั้งติ๊กขวาด้านล่างก็คือกดติดตามเห็นเป็นคนแรก ติ๊กด้านบนก็คือเห็นโพสต์เป็นคนแรกนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ชมพู่ซอง ชมพู่ซองนะครับสี่พฤศจิกายนสองหนึ่งหกนะครับหนึ่งหกเหรอปีฉลูเหรอปีฉลูเปล่าเนี่ย ภายในปีนี้จะได้เปลี่ยนงานใหม่ไหมคะทำงานร้านอาหารค่ะ ช่วงเดือนไหนเปลี่ยนดีคะโอ้อันนี้ตอบยากครับเพราะผมไม่ได้ดูดวงส่วนตัวใหญ่ๆนะครับ เอาเป็นว่ามันจะมีทิศทางไปในเชิงบวก หรือช่องทางในเชิงบวกดีๆนะครับ แต่ต้องต้องขยายความหน่อยว่าให้รอโควิด สิบเก้า มันเปลี่ยนแปลงในระยะ สองถึงสาม เดือนนี้ก่อนนะทิศทางก็จะไปในทางที่ดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ เพราะไพ่ขึ้นหนึ่งดาบเนี่ยมันหมายความว่าเราคิดหวังสิ่งใดรูปแบบเป็นสิ่งใดก็ไม่น่าจะผิดพลาดอะไรนะครับ น่าจะมีทิศทางในเชิงบวกนะครับนะครับบุ๊กนะครับคำถามที่สอง ยี่สิบสี่คือชีวิตบุ๊กวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับปีฉลูจะถามว่าผมกับเพื่อนได้ทำงานที่เดียวกันหรือเปล่าครับ คงไม่ครับคงไม่ไม่ฮะอนาคตต้องเปลี่ยนแปลงไปเพื่อนที่นี่เป็นเพื่อนใครคนไหนสนิทหรือเปล่าเอาเป็นว่ามันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้จริงอยู่ว่าอันเนี้ยแปลว่าเครื่องจักรกลได้นะแปลว่าอิเล็กทรอนิกส์หรือคือสารหรือโลหะได้ก็จริงอยู่แต่ว่ามันบอกว่าพอถึงเวลาหนึ่งต่างคนก็ต่างมีงานมีการทำหรือหรือมีโอกาสที่จะต้องห่างกันไปนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับครับขอเจริญรัวนะครับนะครับหมดหรือยังเอ่ยถ้าหมดแล้วจะได้ลงนี่รู้สึกทำไมคนเข้ามาเยอะนะครับ อ่า นะครับอ่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะครับ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไปนะครับคนที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นครับหนึ่งซื่อตรงซื่อสัตย์แล้วก็ตรงไปตรงมาแล้วก็รักษาเวลาอันนี้ผมพูดนะที่จากจากประสบการณ์ที่ผมรู้มานะครับซื่อสัตย์ซื่อตรงและรักษาเวลา นะครับแล้วก็ต้องชัดเจนนะชัดเจนกับตัวเองด้วยแล้วก็วางเป้าหมายให้เป็นนะวางเป้าหมายให้เป็นแล้วก็ถ้าอยากสำเร็จมากต้องทำตารางการเงินด้วยนะ อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะฮะนะฮะ นะครับคำถามที่สองต้องใส่เลขสองมานะครับสอง ยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นนะครับวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์อ่าเวลาดูดวงนะฮะอะไรที่ชัดเจนกับครูพัฒน์ครูพัฒน์จะให้ความชัดเจนมากนะไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าว่าจะมีใครเข้ามาวุ่นวายกับเรามากหรือหรือคนที่เข้ามาดูดวงจะยุ่งเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวเราฉะนั้นต้องถามให้ชัดเจนนะครับนะครับนะคุณยานะคุณยาพิมพ์มาใหม่นะสอง ยี่สิบสี่ สองแชร์ไปก่อนนะสองแชร์ที่รับเฟซที่สาธารณะ Facebook เราก็ได้สอง ยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนแล้วก็ต้องตั้งคำถามที่ชัดเจนนะครับนะ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะนะครับอยากให้คมชัดลึกกว่านี้จะได้คำตอบที่คมชัดลึกนะ น้องเหมียวไปแล้วอ่ะไอ้มะลิไปแล้วอ่ะมะลิมะลิ นะมะตูมยังไม่ขึ้นมาเลย มะลิมะนาวมะตูมมะยม <laughs> แมวแต่ละตัวชื่อ เวลาไปสั่งกาแฟจริงๆผมผมให้ดูนะผมสั่งกาแฟยี่ห้อนี้ให้ดูทุกคนนะ อ่าชากูล่าผมกินประจำเลย อันนี้ที่สั่งมันจะเป็นเม็ดบุกอะเม็ดบุกสีดำๆอะ สั่งกาแฟแล้วมีเม็ดบุกด้วยเม็ดบุกผมไม่สั่งผมไม่ชอบกินไข่มุกผมชอบกินเม็ดบุก แต่แพงหน่อยนะเม็ดบุกอย่าถ้าสาวๆชิปปิ้งเม็ดบุกมันจะสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับสวัสดีครับคุณน้องแป้งปอนนะครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับนะครับท่านใดนะครับร่วมบริจาคนะครับร่วมได้นะจิตศรัทธาและช่วยค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกน้องแป้งปอนสบายดีไหมครับนะครับนะครับยังไม่ไปกด add น้องแป้งปอนได้ได้ไปได้ไปกดเอ่อกดเอ่อเป็นเพื่อนที่เพจไอ้ Facebook อันหนึ่งเปล่าคือถ้าเป็น Facebook อีกเฟซหนึ่งเนี่ยผมไม่ค่อยอยากให้ใครไปผมไม่อยากจะรับใครเท่าไหร่สาเหตุที่ไม่รับใครเพราะว่า Facebook อันนั้นค่อนข้างมีปัญหานะครับมันมีหลายอย่างมีหลายประเด็นนะครับแล้วก็ปิดการมองเห็นผมก็เลยอยากถ้าคนไหนอยากจะเป็นเพื่อนผมผมก็บอกว่าลองไปใช้ใช้ Facebook ชื่อว่าหมอภัทรยิปซีธรรมนัสธรรมวรันกรอะไรงั้นดีกว่านะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไปนะครับ นะครับยิปซีคือชีวิตน้องยานะวันเสาร์ที่ยี่สิบหกนะครับอายุยี่สิบหกนะยี่สิบหกนะครับสามหกนะครับมิถุนาจะได้เจอผู้ชายที่ชื่อจอไหมครับอืม พอได้ข่าวมีโอกาสได้ข่าวได้เจอแต่ว่ายังไม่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  ไม่ค่อยจะตรงประเด็นกันเท่าไหร่ หรือเจอแบบวิบวับหรือเฉียดเฉียดตัดขาดหรือเจอกันก็ มันเป็นอะไรที่อารมณ์ที่ที่ที่แบบ มันยังไม่ไม่ ไม่ไม่เป็นสาระและเหตุผลเท่าไหร่ในการเจอกัน น่าจะเป็น ลักษณะตรงนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไปนะครับเนาะคงเข้าใจความหมายเนาะนะครับ เอ๊ะหมอคล้ายว่าจะเอาอะไรวะเนี่ย นะครับเออ อ๋อหมอพัดว่าจะชาร์จไอ้อันนี้ขอโทษนะครับอ่าชาร์จไอ้ ไอ้ ไอไอไอ pencil ขอโทษที อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ปุ๊บเงี้ยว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  ว่าจะชาร์จไอ pencil นะครับ แสดสีชมพู เสียบระเบิดบึ้ม เสียบไม่ถูกอีกโอ้ย เงี้ยว เสียบแล้วชาร์จไอ pencil เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะหมดหรือยังครับหมดแล้วถ้าไม่มีก็ถ้ามีก็ตั้งคำถามมาครูพัฒน์เนาะครูพัฒน์รออยู่นะครับนะครับนะครับสวัสดีครับน้องแป้งปอนนะครับสวัสดีนะครับนะใครเข้ามาทุกคนก็ขอสวัสดีไว้ก่อนนะครับนะ เป็นอย่างไรบ้างครับทุกคนครับ ก็วันนี้หมอพัฒน์พยายามใจเย็นดูดวงก็พยายามที่จะ ใจเย็นมากที่สุดเท่าที่ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ โอ้โห ตายแล้วลูกสาวผมเป็นอย่างนี้มีคนมาทักดูดวงที่เพจเยอะมากเลย ทำไมลูกสาวผมไม่ตอบวะ อันยะ ลูกสาวครับทำไมหนูไม่ตอบล่ะคะลูกสาวผมหลับแล้วหรือเปล่าไม่รู้ เช็คดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายครับนะนะครับเช็คดวงส่วนตัวย่อมมีค่าใช้จ่ายเนาะเนาะอยากให้รู้กันนะครับนะครับ เช็คดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับพื้นดวงใหญ่ครบวงจรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าพื้นดวงรายปีห้าเก้าเก้าเรื่องของการงานหรือความรักสักอย่างหนึ่งเนี่ยโฟกัสนะครับโฟกัสที่สามเก้าเก้านะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ อืม ขออนุญาตนิดนึงนะครับผม ทำไมผมเข้าตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยว ผมเข้าไปที่ ผมก็ไลฟ์นานแล้วเนาะเดี๋ยวอีกสักพักก็ต้องลงนะครับเดี๋ยวอีกสักพักก็ต้องลงนะครับ นะถึงเวลาก็ต้องมีการจากไปนะครับ <laughs> ครูพัฒน์นี่แหละครับจะจากไปนะครับ ครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์แล้วนะครับยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นน้องบาสคุณบาสนะครับเกิดปีสี่หกนะครับบาสนะครับรุ่นรุ่นลูกนะครับอายุประมาณ อ่า สิบ อายุประมาณประมาณสิบห้า สิบหกปีนะครับอยากทราบว่าถ้าอนาคตเป็นอย่างไรครับกำลังจะทำเพลงจะรุ่งไหม ทำสิลูก ทำไปเถอะลูกตั้งใจทำให้เต็มที่ ทำยูทูบเบอร์ก็ได้หรือทำ cover อะไรก็ได้นะ magician ถามว่าเจริญรุ่งเรืองทำได้แต่หนูต้องเป็นผู้ศึกษาเรียนรู้เอาสิ่งที่ใกล้ตัวมาประยุกต์มา adapt ทำนะเวลาเราทำเราอย่าไปทำไกลตัวนะ อย่างเช่นถ้าหมอพัดเป็นคนกีฬาถ้าหมอพัดจะทำเพลงนะหมอพัดก็จะทำเพลงแนวอ่าเหมือนลำหูกรุงเทพอะ อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นคนอีสานเราก็ใช้ภาษาอีสานเราเป็นเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย คือคือเราต้องเอาสิ่งที่ใกล้ตัวทำเพราะ magician เนี่ยหมายความว่า โอ้โหคุณจะไปร้องสตริงจ๋าอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้นะเอาสิ่งที่ใกล้ตัวเอาสิ่งที่ตัวเอกลักษณ์แล้วแต่เราชอบทำไปเลยครับแล้วจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะน้องบาสสำเร็จเมื่อไรแล้วมาหาหมอพัดนะนะนะมาทักทายหมอพัดบ้างนะ นะครับอ่ากดไลค์กดแชร์ไปนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามานะครับ ศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะครับร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะครับยินดีนะครับนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับใครเข้ามาทักอีกเนี่ยช่วงนี้คนเฒ่าเยอะเยอะนะคนจะทักเยอะนะครับ นะ มาต่อเลยครับมาต่อนะครับท่านใดที่โอนเงินมาช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวเอาสลิปฝากไว้ที่เพจได้นะครับขอบคุณมากๆนะครับนะครับขอบคุณมากๆครับที่ ฝากสลิปไว้ที่เพจนะครับนะครับ โอ้ยพระเจ้านี่อะไรกันเนี่ย อะไรเกิดอะไรขึ้นนี่ครับ <laughs> นะมาต่อมาต่อนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับค่ะ แคร์กดแชร์ให้แล้วขอบคุณมากครับแคร์แคร์ความรักโสดแคร์ข้างหน้าหนูพิมพ์นะฮะหนูต้องใส่คำว่าหนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะความรักโสดกับคนที่ดูอยู่เขาคิดยังไงกับเราคะจะสมหวังไหมคะไพ่ขึ้น The Sun นะครับหมอพัดบอกว่าถ้าขึ้น The Sun เนี่ยแปลว่าเรายังมีเรื่องดีๆเรื่องของความรักงดงามเข้ามาในสู่ชีวิตนะสิ่งที่หมอพัดมองเห็นที่หมอพัดตอบกว้างเกินไปเพราะอะไรรู้ไหมหนูไม่ใส่วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาหมอพัดเลยตอบยากนะถ้าหนูถ้าหมอพัดรู้วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีหมอพัดจะตอบอะไรที่มันคมชัดลึกมากขึ้นแต่สิ่งที่หมอพัดมองเห็นคืออะไรรู้ไหมน้องเบลนะครับหมอพัดเห็นไพ่คือ The Sun The Sun แปลว่าความโชคดี The Sun แปลว่าความก้าวหน้า The Sun แปลว่าการเปลี่ยนแปลงใหม่ก็ต้องดูเขานะว่าสังเกตดูง่ายๆนะคนที่เข้ามาช่วงนี้ให้ดูเขาว่าเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมาและชัดเจนและตรงประเด็นกับเราไหมแล้วก็เป็นคนที่ไม่ใช่วับวับนะไม่เปิดเผยตัวต้องเป็นคนเปิดเผยตัวด้วยนะครับหรือเป็นคนที่มีความมั่นคงทางความคิดและสารภาพพอสมควรนั่นคือที่เหมาะสมกับเรานะครับไพ่ขึ้น The Sun นะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับนะครับโอเคช่อง YouTube Channel หมอพัดขอลงอีกครั้งหนึ่งนะครับนะนะครับอย่าลืมนะครับไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel นะอันนี้น่าจะเป็น อี พี ที่หกนะครับประมาณนั้นนะครับอย่าลืมไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชอย่าลืมไปกดติดตามเพจหมอภัทรยิปซีโคราชวิธีการคือกดถูกใจเพจเสร็จแล้วเราเข้าปุ่มไข่ปลาสามปุ่มแล้วไปกดติดตามด้านซ้ายมือหนึ่งครั้งแล้วไปกดเห็นอันแรกแล้วก็ไปแล้วไปกดด้านบนนิดนึงจะเห็นเวลาเห็นโพสต์เป็นแรกๆนะครับมันจะกดสามครั้งนะครับอาจจะขั้นตอนเยอะหน่อยนะไม่รู้ว่าทำไมเฟซบุ๊กอุ้มทำให้เยอะแยะอะไรขนาดนี้นะครับแต่ก็ต้องยอมเขาแหละเขาบอกให้ทำอย่างนั้นก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับนะกดไลค์กดแชร์ครับใครกดใจกดแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับนะแชร์ออกไปครับนะครับนะนะครับโอเคลงนะตรงนี้นะครับ